วันนี้พามาชมหมากเล็บแมว หูอยู่ว่าผู้ใดก็ได้ เคยกินบ่หมากเล็บแมวเป็นจั่งใด ตอนดิบนี่เป็น <coughs> อันนี้ตอนนี้เพิ่นกำลังอ่อนอยู่ ท่านแก่ แก่มากก็สี ซ้ำๆแล้วก็ เริ่มสีเข้มๆเข้าไปก็ สุกตัวบัดนี้ต่อไป แต่ว่าสุกเพิ่นเป็นสีดำเลยสีดำเพิ่นเป็นสีดำ เขาเรียกหมากเล็บแมว อันนี้น้องสาวพี่น้อง ผักบุ้ง ชีวิตชาวนา เถียงนา เถียงนาน้อย ตั้งแต่จิกองอเหาะแล้วเถียง บรรยากาศทุ่งนานะครับ คลิปนี้ก็ให้ชมแค่นี้นะครับ